ปีศาจงูแสนสวย ตอนที่ 1
สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกสามารถปลูกฝังความเป็นอมตะได้ ซึ่งก็มีข้อห้าม4ประการในการบ่มเพาะอยู่ ซึ่งก็ได้แก่ หลีกเลี่ยงการฆ่า หลีกเลี่ยงเรื่องอนาจาร หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และหลีกเลี่ยงการโกหก อย่างไรก็ตาม ถ้าหากปีศาจต้องการที่จะกลายเป็นเซียน พวกเขาก็มีข้อห้ามอีกหนึ่งข้อ นั่นก็คือการหลีกเลี่ยงอารมณ์คฤหาสน์คังเกินโฮ ว่ากันว่านายป่าหยีชื่อชื่อชื่อเฉวนมีผู้ที่ทำการอุทิศตนเพื่อทำการบ่มเพาะความเป็นอมตะอยู่ เขามีมานะที่แข็งแกร่ง ปฏิบัติตามข้อห้ามทั้ง4ประการ และได้รับการสืบทอดที่ดี แต่จากมุมมองของข้า ข้ามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ กีด ปาด สมบูรณ์แบบ เซียนหลิว ไม่สิ หลิวเหยียดไป อย่าได้กดดันตัวเองไปมากกว่านี้เลย เจ้าต้องการมันใช่ไหม เลือดของข้า ไม่ นักพรตคนแรกของสำนักป่าหยินชื่อชื่อชื่อเฉือนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เจ้ารู้ไหม เจ้าเป็นคนแรกเลยที่ทนได้นานถึงขนาดนี้หลิวเหยียนไป ข้าล่ะชอบเจ้ามากจริงๆ เรื่องมันมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง 6 ชั่วโมงที่แล้ว ถนนชางชุน ตลาดที่คนพลุ่งพล่านที่สุดในปักกิ่ง เชิญทางนี้เลยขอรับ สามารถเลือกดูได้เลยนะขอรับ ขออนุญาต อ่ะ แขกผู้ทรงเกียรติ ท่านต้องการที่จะรับประทานอาหารอย่างเดียว หรือพักในโรงเตี๊ยมด้วยนะขอรับ คฤหาสน์คังเกินโฮอยู่ที่ไหน มีปัญหามากมายเกิดขึ้นในคฤหาสน์คังเกินโฮ ข้าได้ยินมาว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในคฤหาสน์ ถนนทิศทางนั้น ดูที่ที่มีเมฆสีดำปกคลุมอยู่ด้านบนและเคลื่อนตัวช้านั่นสิ คฤหาสน์คังเกินโฮอยู่ที่นั่นล่ะ ขอบคุณ อะ หลุดจากภวังค์ ข้าต้องการพักที่โรงเตี๊ยม1คืน พอจะมีห้องว่างไหม มีขอรับ เดี๋ยวจะมีบ่าวนำทางไปให้นะขอรับ เข้าใจแล้ว ไม่ควรที่จะสร้างความวุ่นวายในระหว่างวัน เราควรที่จะไปที่นั่นในตอนกลางคืน ปีศาจในคฤหาสน์คังเกินโฮในเมืองหลวงทำร้ายผู้คน ชีวิตและความตายของลูกชายตระกูลโฮยังไม่เป็นที่แน่ชัด และข้าส่งจดหมายมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านหลิวเหยียนไป ผู้เป็นเซียนแห่งชื่อฉือฉวน ไปสังหารและกำจัดปีศาจ หลังจากที่ฝึกฝนมาเป็นเวลาหลายปี ในที่สุดข้าก็ได้มาถึงภารกิจสุดท้ายของการเป็นอมตะเสียที มันจะต้องไม่มีข้อผิดพลาด หืม นั่นใคร จี๊ด ทำไมถึงเป็นท่านได้ล่ะ อาจารย์ผู้เฒ่าท่านมีอะไรจะถามข้าอย่างนั้นหรือ เหยียนไป ข้านอนไม่หลับข้าจึงส่งโชคลาภไปให้กับเจ้า มันเลวร้ายมาก
ปีศาจงูแสนสวย ตอนที่ 2
แปลกทั้งที่มาตามกำหนดแล้วทำไมถึงไม่มีใครออกมาต้อนรับเลยล่ะ ทริปนี้แย่มาก สิ่งนี้สามารถช่วยชีวิตเจ้าได้ อย่าลืมนำมันติดตัวไปด้วยล่ะ แม้ว่าพลังชั่วร้ายจะมารวมตัวกันและไม่กระจายออกไป แต่มันก็ผิวเผินมาก และเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ปีศาจระดับสูงอะไร ดังนั้นมันจะเลวร้ายไปได้ยังไงกัน
อะ เออ ท่านคือท่านเซียนหลิวเหยียนไปจากสำนักชูฉือเฉวนใช่ไหมเจ้าคะ โปรดยกโทษให้กับข้ารับใช้ผู้ต้อยต่ำคนนี้ที่ออกมาต้อนรับท่านช้าด้วย ท่านเซียนโปรดตามข้ามา
ทำไมไม่เห็นคนอื่นในคฤหาสน์เลย โกดังสมบัติ
นับตั้งแต่มีเรื่องของปีศาจงู ผู้คนในคฤหาสน์ก็ต่างหวาดกลัวที่จะอยู่กันตามลำพัง ซึ่งก็มีเพียงแค่โกดังเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเหล็กบริสุทธิ์ มันจึงเป็นที่ที่ง่ายต่อการป้องกันและยากต่อการถูกโจมตี ดังนั้นทุกคนจึงซ่อนตัวอยู่ในโกดัง สื่อชีเขายังคง ท่านเซียนท่านต้องกอบกู้ที่นี่ให้ได้นะเจ้าคะ
ในเมื่อทุกคนซ่อนตัวอยู่ในคลังสมบัติ แล้วคนเหล่านั้นอยู่ตรงไหนกันล่ะ
ท่านเซียนท่านไม่ต้องกังวล ดูนี่เถิดในตอนบ่ายทุกคนต่างสลบไป พอข้าตื่นขึ้นมาอีกทีที่นี่ก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว เชือกที่รัดฝ่าบาทโฮและภรรยาของเขานั้นน่ากลัวมากเกินไป หญิงรับใช้อย่างข้าจึงไม่กล้าก้าวเข้าไปหา ดังนั้นข้าจึงทำได้เพียงแต่รอให้ท่านเซียนอาวุโสมาช่วยเพียงเท่านั้น
ถ้าฉันมาเร็วกว่านี้พวกเขาก็คงไม่ต้อง
ท่านเซียนโปรดช่วยฝ่าบาทได้ท่านหญิงด้วยนะจ๊ะคะ
<sighs> หยุดแสดงสักที มันเป็นเจ้าเสียมากกว่าที่พวกเขากลัว
<laughs> แล้วไง ยังไงตอนนี้เจ้าก็หนีไปไหนไม่รอดแล้ว ชิ นี่มันอะไรกัน
ความสามารถของปีศาจงูคือการใช้พิษและหลอกล่อผู้คน แต่เจ้านั้นไม่ใกล้เคียงเลย
ใช่สิ <laughs> แล้วตอนนี้หลับเป็นยังไง ปีศาจตนนี้ได้ยินมาว่ามีข้อห้าม4ประการในการบ่มเพาะอมตะอยู่นี่ ข้อห้ามข้อแรกก็คือการหลีกเลี่ยงการฆ่า แล้วท่านเซียนหลิวอย่างท่านจะไปทำอะไรได้ ถ้าท่านไม่สามารถฆ่าข้าได้ โลกนี้ก็คงไม่มีทางรอดหรอก ยืนอยู่เฉยๆไปซะ อะ นี่มันอะไรกัน
แค่นี้ก็มากเกินพอแล้ว องค์ชายท่านบาดเจ็บตรงไหนไหม ขอบคุณขอรับ ข้านั้นสบายดี แต่ท่านเซียนหลิวนั้นมีอยู่จริง มันเกินความคาดหมายมาก ดึง อะ เอ๊ะ
ปีศาจงูแสนสวย ตอนที่ 3
องค์ชายโปรดทำตัวให้เหมาะสมด้วย กลิ่นเลือดของที่นี่มันแรงเกินไป เมื่อกี้เขาเอาอะไรให้ข้าดื่มกันนะ จู่ๆพลังปีศาจมัน ท่านเซียน บุญคุณการช่วยชีวิตก็ควรสัญญาด้วยร่างกาย ท่านเซียนคิดว่าข้ามีค่าพอที่จะเป็นของท่าน อย่ามารอเล่นนะทั้งที่เป็นลูกแท้ๆไม่คิดจะห่วงความปลอดภัยของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เลยหรือไง อะ
นายท่าน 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 เป็นของข้า ของข้า ของข้า นายท่านเป็นของข้า นายท่าน เป็นของข้า ของข้า ของข้า
ควบคุมไม่ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเอาไว้กับท่าที่ไม่เชื่อฟัง องค์ชายระวัง งูนั่นกำลังมาหาเรา ข้าฝากด้วยนะขอรับท่านเซียน
นายท่าน เป็นของข้า นายท่าน อย่าทิ้งข้าไป
นายท่านอย่างนั้นเหรอ
นายท่าน
เอ๊ะ ตัวหลักอยู่ข้างหลัง หยุดเดี๋ยวนี้ อะ เฮ้ อยู่ที่นั่นนั่นเอง สงบนิ่ง เห็นได้ชัดว่าข้าแค่ต้องการจะหยุดเธอ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง วิงเวียน ท่านเซียน เอ็นเอียง หมับ ใช้ยาแรงเกินไปหรือเปล่านะ เขาตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
ในท่านในที่สุดเขาก็ตื่นแล้ว ในที่สุดก็ตื่นขึ้นมาแล้วสินะ ข้าคิดว่าท่านไม่สามารถต้านพลังปีศาจได้และหมดสติไปใช่ไหมท่านเซียนหลิว ทำไมพวกเขา อ๋อใช่ พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นทาสปีศาจที่ข้าปราบได้ เห็นได้ชัดว่าท่านเป็นเพียงมนุษย์ ใช่ ข้าเป็นเพียงมนุษย์ แต่ตราบใดที่ปีศาจอย่างท่านได้กินเลือดของข้า ท่านก็จะไม่สามารถหลบหนีไปจากการควบคุมของข้าได้ แล้วท่านก็จะปฏิบัติต่อข้าในฐานะราชา และปล่อยให้ข้าควบคุมชีวิตและความตาย ปีศาจงูเขียวเมื่อครู่นี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ใช่พ่อท่านเซียนฆ่านางโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้าก็คงไม่ปล่อยให้นางตายไปอย่างง่ายๆหรอก หลิวเหยียนไป เจ้าดื่มเลือดของข้าแล้ว เจ้าจะไม่มีทางหนีรอดไปได้ ตอนนี้คิดว่าข้าคู่ควรที่จะเป็นของเจ้า เจ้าของอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง ปีศาจงูขาวคิดที่จะต่อต้านและไม่คิดที่จะเชื่อฟังสินะ ภูมิใจในตัวเองจริงๆเลยนะ หลิวเหยียนไปเจ้าได้ทำลายข้อห้ามในการฆ่าสิ่งมีชีวิตแล้ว ดังนั้นเจ้าจงยอมมาเป็นทาสปีศาจของข้าตลอดชีวิตที่เหลือของเจ้าเถอะ รับใช้ข้าตลอดไป อะ ผูกมัด
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ และถ้าเรื่องไหนติด LC แล้วก็ช่วยแจ้งให้กับทางช่องทราบด้วยนะคะ